อยู่เฉยๆ เด้อ อย่าปากเด้อ อย่าปาก อย่าส่งเสียง อย่าพูด อย่าปาก ฝนตกฝนลงก็บ่ต้องเว้า อยู่เฉยๆ เงียบเฉย เดี๋ยวเขาสิมา เดี๋ยวเขาสิได้ยินเสียง อย่าฮ้อง อย่าปาก อย่าเว้า อย่าปาก อย่าเว้าเด้อ ฝนตกฝนลงก็อยู่แบบเงียบๆ อยู่เฉยไป อยู่เฉยๆ ไป เนี่ย ฝนลงฝนลงก็อยู่เฉยๆ ไป อย่าปาก อย่าเว้า ไม่ต้องพูด ไป ไปบัด ไปเลย ไปเลย ไปหาหม่องพัก หาหม่องอยู่หม่องเซา พุ้นละ นี่แหละ มาอยู่ลานธรรมนี่แหละ ปลอดภัยที่สุด มาอยู่ลานธรรมปลอดภัยที่สุด อยู่ลานธรรม อยู่นำหลวงปู่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้ว มาอยู่กับหลวงปู่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ฝนตกก็บ่ต้องปาก ห้ามส่งเสียง อยู่เงียบๆ ฝนตกก็ให้อยู่เงียบๆ ห้ามปาก ห้ามปาก ให้อยู่เงียบๆ อยู่ในความสงบ เดี๋ยวเขาสิได้ยินเสียง เดี๋ยวเขาสิได้ยินเสียง ตายดีเลย ไปเลย ยังบ่ทันแข็งแรงอยู่ก็มี
โอ้ มันก็ปักกระเปียครับ มันก็ ผมยังฟ้าวเอาออกจากไอ้นี่ เนี่ย
ตายก็มี ตายบ่ เอาตัวตาย โอ้ ตายก็มี ตัวยังฟื้นตัวบ่ทันมีก็มี ไป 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 เข้าป่าเลยลูกไป อย่าพูดเด้อ ฝนตกมาอยู่เงียบๆ นะ
อย่าปาก
อย่าปาก อย่าปาก อยู่เฉยๆ เงียบๆ ออกมาใส่เสียง ห้ามใส่เสียง ถ้าใส่เสียงเลยเจ็บตัวเลย ถ้าใส่เสียงเลยเจ็บตัวเด้ เขาตามถึงที่เลย ให้อยู่ในความสงบ เขามาอยู่วัดนี่ ปลอดภัยที่สุด มาอยู่นำหลวงปู่นี่ ปลอดภัยที่สุดอะ